มาดูผักกันทุกคน อันนี้เขาเรียก อะไรนะ เขาเรียกผัก ผักชีเหรอ หรือว่าผักอะไร แต่บ้านเราเรียกผัก ผักหอมป้อมเนาะ เนี่ย งามมาก ขออนุญาตเขาถ่าย ของญาติ แต่อันนี้ผักกาดก็เริ่มเก็บไปเกือบหมดแล้วผักกาด นี่ ก็เหลือแต่ผักอันเนี้ยผักชีเนาะ งามอยู่ อย่างงามเลย เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ อันนี้ก็เป็นผักกระแยะสะแงะเนาะ อันนี้หอมๆใส่แกงหน่อไม้ได้อันเนี้ย
บ่ชวนออก ไผ
กำลังถ่ายคลิป แล้วก็มีชะอม อันนี้ชะอม
ถ่ายยูทูบ
ชะอมเด็ดไปจะหมดแล้ว ไม่ค่อยมียอด ชะอม แต่ผักอันนี้งาม ชะอม ฝั่งนี้มียอดอยู่ แล้วก็มะเขือ มะเขือก็เริ่มแบบ ไม่มีลูกแล้ว มะเขือ เอา ชะอม ต้นเดียวก็กินไม่หมด อันนี้ใส่แกงหน่อไม้หอมอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นต้นหอม ผักอันนี้สวย เขาเรียกผักชีเนาะ แต่บ้านเราก็เรียกผักหอมป้อม งาม ผักกาดก็เริ่มแบบ ถอนจะหมดแล้วผักกาดเอาไปกิน ก็เหลืออยู่แค่นี้ก็ไม่ค่อยงามแล้วแต่งามแต่ผักอันเนี้ย เนาะ ก็จะประมาณนี้ ปลูกบนเรือทุกคนเรือ เรือทำเป็นแปลงผัก เนี่ย ก็จะเป็นเรือ เรือลำยาว มันก็เลยงาม นี่ นี่ สวยๆ คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ